สวัสดีค่ะ ธิติพร ชื่นธีระวงศ์ สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย พอดแคสต์ของเราในวันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจและเชื่อว่าผู้ประกอบการหลายๆท่านคงประสบปัญหาเรื่องตู้ขาดแคลน ค่าระวางเรือในเส้นทางต่างๆปรับเพิ่มขึ้น และการถูกเรียกเก็บค่า Peak Season Surcharge รวมถึงปัญหาในการจองระวางเรือ ดังนั้นหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยในวันนี้จะเป็นเรื่องสถานการณ์การขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศในช่วงหลังจากวิกฤต COVID-19 เริ่มฟื้นตัว เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมา หลายๆประเทศได้มีการล็อกดาวน์ ซึ่งส่งผลทำให้การค้าการส่งออกของทั่วโลกหยุดชะงัก และปริมาณการขนส่งสินค้าทางทะเลก็ลดลง ดังนั้นในช่วงการแพร่ระบาดดังกล่าว สายเรือจึงได้มีการทำ blank sailing ทำให้เรือขนส่งสินค้ายกเลิกการเดินเรือจากเอเชียเป็นจำนวนมาก โดยจากข้อมูลของ Drewry พบว่าในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา บริษัทสายเรือได้ยกเลิกการเดินเรือจากตะวันออกไปยังตะวันตกสูงถึง 46 เที่ยว ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ปริมาณเรือที่ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศบางส่วนได้ถูกนำออกไปจากระบบ ต่อมาภายหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เริ่มคลี่คลายและมีทิศทางที่ดีขึ้น การขนส่งสินค้าทางทะเลเริ่มกลับมามีปริมาณมากขึ้นในแทบทุกเส้นทาง โดยเฉพาะในเส้นทางทรานส์แปซิฟิก ซึ่งพบว่าตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมา ปริมาณสินค้าจากเอเชียที่ส่งไปยังสหรัฐอเมริกามีปริมาณสูงขึ้น โดยเฉพาะจากประเทศจีน ซึ่งถือเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลก ได้มีมาตรการผ่อนคลายการล็อกดาวน์ของประเทศแล้ว ดังนั้นจะพบว่าปริมาณการส่งออกของจีนในช่วงนี้เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล จากทั้งคำสั่งซื้อเดิมที่เคยชะลอการส่งออกไปในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วก็คำสั่งซื้อใหม่ที่เริ่มกลับเข้ามานะคะ แล้วก็ประกอบกับในช่วง quarter ที่3เนี่ยเป็นช่วงที่หลายๆประเทศต่างเร่งการส่งออกเพื่อส่งสินค้าไปขายให้ทันกับช่วงเทศกาลคริสต์มาสและก็ช่วงปีใหม่ของทางฝั่งยุโรปและอเมริกา ดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยจะมีคำสั่งซื้อค่อนข้างที่จะเยอะเข้ามา ดังนั้นจากปริมาณการค้าของโลกที่เพิ่มขึ้นในขณะที่บริษัทสายเรือได้นำเรือส่วนหนึ่งออกจากระบบในช่วงก่อนหน้านี้ จึงเกิดสภาวะที่เรียกว่า demand มากกว่า supply จึงทำให้เกิดความไม่สมดุลของการส่งออก ทำให้ผู้ส่งออกของไทยหลายๆรายต่างประสบปัญหาในการจองระวางเรือ ทั้งเรื่องที่สายเรือไม่สามารถรับ booking ได้เนื่องจากขาดแคลนระวาง ปัญหาการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ รวมถึงปัญหาของสภาพตู้สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน ไม่สะอาด และนอกจากนี้ยังมีเรื่องของค่าระวางที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นในหลาย ๆ เส้นทาง ตลอดจนถึงการที่ถูกเรียกเก็บค่า Peak Season Surcharge ของสายเรือ ซึ่งเชื่อว่าปัญหาดังที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ผู้ส่งออกของไทยหลาย ๆ บริษัท ไม่ว่าจะเป็นขนาดกลาง ขนาดเล็ก หรือขนาดใหญ่ ต่างก็ประสบปัญหาในลักษณะเดียวกัน ดังนั้นวันนี้เราจะมาไล่เรียงถึงสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเหตุผลมาจากอะไร มีปัจจัยใดบ้างที่เกี่ยวข้อง อย่างแรกนะคะ ข้อ 1 ก็คือในส่วนของประเทศจีน ซึ่งในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้มีการล็อกดาวน์ประเทศไปช่วงหนึ่ง และเมื่อสถานการณ์โควิด -19 ดีขึ้น ปริมาณการค้าและการส่งออกของจีนเริ่มกลับมีเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาล ดังนั้นจีนจึงต้องการตู้สินค้าและระวางเรือเป็นจำนวนมาก เพื่อรองรับการส่งออกที่กลับมาฟื้นตัว ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับประเทศอื่นๆ เช่นกันที่เริ่มมีคำสั่งซื้อกลับเข้ามา ดังนั้นจึงเกิดการแย่งชิงระวางกันภายในประเทศของกลุ่มเอเชียด้วยกันเอง อย่างไรก็ตาม เนื่องจากประเทศจีนและเวียดนาม ซึ่งเป็น2ประเทศที่มีความได้เปรียบในเรื่องของต้นทุนการผลิตที่ต่ำ ต้นทุนค่าแรงที่ต่ำ จึงได้มีการเสนอให้อัตราค่าระวางกับสายเรือในเรทที่สูงกว่าของไทยมาก ดังนั้นบริษัทแม่ของสายเรือจึงได้มีนโยบายที่จะจัดสรรระวางตู้สินค้า และตู้เปล่าไปยังประเทศจีนและเวียดนามเพิ่มขึ้น ด้วยเหตุผลของความสามารถในการทำกำไรได้มากกว่า ทำให้ประเทศไทยได้รับการจัดสรรตู้เปล่าลดลง ซึ่งสวนทางกับการส่งออกของไทยที่เพิ่มขึ้น และเนื่องจากทุกๆปีประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการส่งออกมากกว่าการนำเข้า ดังนั้นสายเรือจึงต้องนำตู้เปล่าเข้ามาเพื่อให้เพียงพอรองรับกับการส่งออกของไทยที่เพิ่มขึ้น ซึ่งทั้งนี้จากสถิติข้อมูลการนำเข้าตู้เปล่าของประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมา จากข้อมูลของ BSAA พบว่าในช่วง quarter ที่ 3 ของปี 2563 นี้ ประเทศไทยมีการนำเข้าตู้เปล่าลดลง โดยในเดือนสิงหา 2563 ที่ผ่านมา พบว่าตู้เปล่าที่นำเข้ามาในประเทศไทยมีจำนวน 90,000 ประมาณ 90,000 TEU ลดลงกว่า 25% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีการนำเข้าถึงกว่า 120,000 TEU และนอกจากปัญหาในการความขาดแคลนตู้แล้ว ยังพบปัญหาเรื่องของสภาพตู้คอนเทนเนอร์ที่ไม่พร้อมใช้งาน ไม่ได้มาตรฐาน ไม่สะอาด ซึ่งเกิดขึ้นในหลายอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมของอาหาร ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีความต้องการตู้ที่มีสภาพดีสะอาด แล้วก็แต่เนื่องจากปัญหาขาดแคลนตู้ในขณะนี้ จึงทำให้ผู้ประกอบการไทยไม่สามารถที่จะเลือกตู้ได้ ดังนั้นสายเรือส่งตู้มาให้สภาพไหน เราก็มีความจำเป็นที่ต้องนำตู้ดังกล่าวไปใช้ แม้ว่าจะไม่ได้ตามมาตรฐานที่ต้องการก็ตาม เหตุผลต่อมาในข้อที่ 2 นะคะ ในปัจจุบันแม้ว่าสถานการณ์การส่งออกของในทุกประเทศจะกลับมาเป็นปกติแล้ว แต่ยังคงพบว่าสายเรือยังคงมีการทำ blank sailing อยู่ แม้จะลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา โดยจากข้อมูลของ Container News ระบุว่าในช่วง Chinese Golden Week ก็คือช่วงต้นเดือนตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งจะเป็นช่วงวันหยุดยาวของประเทศจีน สายเรือได้มีการทำ blank sailing ในเส้นทาง Trans-Pacific โดยมีการถอนเรือออกประมาณ 25 ลำ ตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยา ยาวมาจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งหากเปรียบเทียบปริมาณตู้ขนส่งที่ถูกดึงออกไปแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 120,000 TEU หรือ ลดลงคิดเป็น 22% ต่อสัปดาห์ ส่วนเหตุผลในข้อที่ 3 นะคะต่อมาจากปัญหาในเรื่องความไม่สมดุลของตู้ทำให้สายเรือมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายส่วนเพิ่มที่เรียกว่า GRI หรือ General Rate Increase หรือที่เราเคยได้ยินกันในเรื่องของ Peak Season Surcharge นอกเหนือจากค่าระวางปกติ โดยค่า Peak Season Surcharge คิดเป็นอัตราประมาณร้อยละ 30 ของค่าระวาง โดยเฉพาะในเส้นทาง Trans-Pacific ซึ่งพบว่าตู้ขนาด 40 ฟุต มีการปรับเพิ่มค่าระวางขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมา โดยในเดือนพฤศจิกายน 2563 พบว่าในเส้นทาง US West Coast อัตราค่าระวางเรือจากเอเชียไปยัง ฝั่งอเมริกาทางฝั่งเวสต์ ปรับตัวสูงขึ้นถึง 4,000 ดอลลาร์ต่อตู้ 40 ฟุต หรือเพิ่มขึ้นกว่า 185% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา และสำหรับในเส้นทาง US East Coast อัตราค่าระวางเรือก็ขยับตัวสูงขึ้นไปถึง 4,730 เหรียญต่อตู้ 40 ฟุต ซึ่งเพิ่มขึ้นกว่า 97% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ต่อมาในเหตุผลข้อที่ 4 สำหรับในเส้นทางออสเตรเลียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในท่าเรือซิดนีย์ซึ่งที่ผ่านมาพบว่าผู้ประกอบการหลายๆรายไม่สามารถจะทำการจองระวางเพื่อส่งออกสินค้าไปยังท่าเรือนั้นได้โดยสายเรือจะงดรับ booking ชั่วคราว ปัญหาก็เนื่องมาจาก เกิดสถานการณ์การประท้วงที่ท่าเรือที่ซิดนีย์จึงทำให้เกิดปัญหา Port Congestion Surcharge Port Congestion ส่งผลให้สายเรือหลายสายต้องงดรับจองระวางเรือชั่วคราวในเส้นทางนั้น แล้วก็มีการเปลี่ยนท่าเรือปลายทางไปยังท่าอื่นๆในออสเตรเลียแทน โดยพบว่าจากข้อมูลอัตราค่าระวางเรือของไทยไปยังออสเตรเลียในช่วงเดือนพฤศจิกายน ขยับขึ้นไปสูงถึง 1,250 เหรียญต่อตู้ 20 ฟุต ปรับเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาถึง 117% นอกจากนี้จากปัญหาความแออัดที่ท่าเรือของซิดนีย์ยังส่งผลกระทบต่อเนื่องทำให้เกิดปัญหาความแออัดของ transshipment port ที่สำคัญอาทิสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียทำให้สถานการณ์ของสายเรือเนี่ยไม่สามารถจะปล่อย booking ให้ได้ ตามความต้องการของผู้ส่งออก แล้วก็เหตุผลข้อต่อมาเป็นข้อสุดท้ายนะคะ ขณะนี้ตู้ขนส่งสินค้าที่ขนส่งเข้าไปยังสหรัฐอเมริกา มีการ turn ตู้ออกมาค่อนข้างที่จะล่าช้า เนื่องจากขณะนี้สหรัฐอเมริกาเกิดการระบาดของโควิดรอบ 2 ทำให้ operation ที่ท่าเรือบางส่วนลดลง มีการทำ work from home แล้วก็การทำงานในการรับส่งตู้สินค้า การเคลื่อนย้ายตู้สินค้าในสหรัฐอเมริกาเป็นไปด้วยความล่าช้า ทำให้ตู้สินค้าส่วนใหญ่ไปค้างอยู่ที่ท่าเรือสหรัฐอเมริกาเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้เนื่องจากปัญหาระวางเรือที่มีจำนวนลดลง ดังนั้นเรือที่บรรทุกสินค้าจากฝั่ง US กลับมายังฝั่งเอเชียนั้น เดิมจะมีการ allocate พื้นที่บางส่วนเพื่อบรรทุกตู้เปล่ากลับเข้ามาในเอเชีย แต่ปัจจุบันกลายเป็นว่าเรือดังกล่าวจะเป็นการบรรทุกตู้แบบมีสินค้า ทั้งหมด เนื่องจากใช้พื้นที่บนระวางเรือที่เท่ากัน แต่ตู้ที่มีสินค้าเนี่ยจะได้ค่าระวางที่ดีกว่า ดังนั้น จึงไม่มีพื้นที่เหลือเพียงพอที่จะนำตู้เปล่ากลับเข้ามาในเอเชีย จึงทำให้ปัญหาการขาดแคลนตู้เปล่าในเอเชียทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น นอกจากนี้จะเห็นได้ว่าสายเรือบางสายอาจจะมีการบวกเพิ่มค่า Equipment Imbalance Surcharge หรือ EIS สำหรับการส่งออกสินค้าไปยัง USA เนื่องจากพบปัญหาความต้องการตู้ในเอเชียเป็นจำนวนมากทำให้สายเรือต้องมีการทำ repositioning ตู้เพิ่มขึ้น จึงเรียกเก็บในอัตรา 250 เหรียญต่อตู้ 40 ฟุต อย่างไรก็ตามเราพบว่าปัญหาที่ประสบอยู่ณขณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับผู้ประกอบการรายเล็กเท่านั้น แต่ปัญหาดังกล่าวยังขยายวงไปถึงผู้ประกอบการที่เป็นรายใหญ่ด้วยเช่นกัน โดยแม้ว่าผู้ประกอบการรายใหญ่จะสามารถ sign contract กับสายเรือเองได้ แต่บางกรณียังถูก break contract ด้วยเหตุผลที่ว่าอัตราค่าระวางเรือในตลาดมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น และสายเรือไม่สามารถจะรับราคาที่เซ็นไว้ตาม contract ไว้ได้เป็นต้นนะคะ ทั้งนี้สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย ได้ติดตามสถานการณ์การขนส่งสินค้าทางทะเลมาอย่างต่อเนื่อง และตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้ส่งออกของไทย โดยได้ทำหนังสือชี้แจงรายละเอียดของปัญหาไปยังหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง อาทิ กระทรวงคมนาคม กระทรวงพาณิชย์ และสำนักงานคณะกรรมการแข่งขันทางการค้า เพื่อให้เข้ามาตรวจสอบและหาแนวทางแก้ไขอย่างเร่งด่วน นอกจากนี้ สรท.ยังได้นำเสนอปัญหาดังกล่าว ในการประชุมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐในหลายๆเวที อาทิ การประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจของกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งมีท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน การประชุมร่วมกับกรมการค้าภายใน และสำนักงานคณะกรรมการแข่งขันทางการค้า ซึ่งมีอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธาน และการประชุมหารือแก้ไขปัญหาการขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศของกรมส่งเสริมการค้า โดยมีรองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้า ระหว่างประเทศเป็นประธาน ซึ่งการประชุมในเวทีต่างๆ สรท.ขออนุญาตสรุปมติและข้อเสนอแนะในเบื้องต้นของการประชุมทั้งหมดโดยคร่าวดังนี้ ข้อ 1 ส่งเสริมการรวมตัวของผู้ประกอบการไทยโดยใช้แนวทางการทำ Service Contract กับสายเรือ ซึ่งจะเป็นการการันตีจำนวนตู้ อัตราค่าระวาง โดยในส่วนของผู้ประกอบการรายเล็กที่ไม่สามารถทำ Service Contract กับสายเรือได้โดยตรง สรท.ยินดีที่จะเป็นตัวกลางที่จะเป็นตัวแทนในการ sign contract กับสายเรือในนามของสรท.ซึ่งสมาชิกที่เป็นผู้ประกอบการรายเล็กก็สามารถจะมาใช้ privilege ตรงนี้ในส่วนของสรท.ได้ แต่ทั้งนี้คงต้องมีการหารือกันในส่วนของ commitment ที่ชัดเจนต่อไป ในส่วนของการแก้ปัญหาระยะสั้นนั้น จะเป็นการพิจารณาหามาตรการเพื่อดึงดูดให้สายเรือนำตู้เปล่ากลับเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น โดยในที่ประชุมได้เสนอให้ภาครัฐอาทิเช่นการท่าเรือแห่งประเทศไทย ลดราคา หรือยกเลิกการเรียกเก็บค่าขนส่งตู้เปล่ากลับเข้ามาในประเทศไทย เพื่อจูงใจให้สายเรือส่งตู้เปล่าเข้ามาใช้มากขึ้น ซึ่งในมาตรการระยะสั้นนั้นคงต้องมีการหารือข้อเสนอแนะร่วมกันกับสายเรืออีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ในส่วนของการแก้ไขปัญหาในระยะยาว ควรมีการส่งเสริมในเรื่องของอุตสาหกรรมการซ่อมตู้ภายในประเทศ ซึ่งจะทำให้มีปริมาณตู้คอนเทนเนอร์เปล่าหมุนเวียนเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น และจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของตู้ที่มีสภาพไม่สมบูรณ์ ตู้ที่ไม่ได้มาตรฐาน และมีปัญหาเรื่องตู้ไม่พร้อมใช้งานในประเทศไทยได้อีกทางหนึ่ง ในทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการสรุปรายละเอียดของสาเหตุ ข้อเสนอแนะต่อปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนี้ อย่างไรก็ตาม สรท.ยังคงติดตามแนวทางการดำเนินงานเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว การติดตามนโยบายของภาครัฐที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนและช่วยเหลือ ซึ่งหากมีความคืบหน้าในส่วนของการดำเนินงาน มีข้อเสนอแนะ และมีทางออกอย่างที่เป็นรูปธรรมอย่างไร สรท.จะนำมาเล่าให้ทุกๆท่านฟังในโอกาสต่อไป ดังนั้นติดตามกันไปยาวๆนะคะ เรื่องนี้คงต้องสู้กันต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ